ฮือฮาจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ ควันไฟพวยพุ่งไปในอากาศเป็นรูปไก่ชน วันที่ 30 กรกฎาคม ที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช แม้ล่วงเลยวันหยุดยาวมาแล้ว แต่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางไปกราบไหว้รูปเหมือนไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์สุดยอดกุมารเทพ และมีการซื้อประทัดตุ๊กตาไก่ของเล่นเด็กๆ และเครื่องแบบทหารไปแก้บน ซึ่งทางวัดมีการจุดประทัดต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เสียงประทัดดังต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่มีการจุดประทัดชุดใหญ่ 100,000 ถึง 1 ล้านนัดต่อเนื่อง ทำให้เกิดควันไฟจากการจุดประทัดลอยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นระยะ แต่สร้างความแตกตื่นฮือฮาเป็นพิเศษ คือนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพการจุดประทัดในระยะไกลๆ พบว่ามีภาพที่สร้างความประหลาดใจและแตกตื่นอยู่หลายภาพ ซึ่งเป็นควันไฟจากการจุดประทัดในการแก้บนของวัดเจดีย์ควันไฟพวยพุ่งและลอยขึ้นท้องฟ้า ลักษณะเป็นรูปไก่ชนชูคอลอย เหมือนกับรูปปั้นไก่ชนขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ตามจุดต่างๆภายในบริเวณวัด โดยเฉพาะช่วงเท้าเข้าบริเวณวัดและรูปปั้นขนาดใหญ่ ซึ่งรูปปั้นไก่ชนกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของวัดเจดีย์และเป็นที่ชื่นชอบไอ้ไข่สุดยอดกุมารเทพ โดยการจุดประทัดในชุดดังกล่าว คาดว่าไม่น้อยกว่า 100,000 นัดจนควันไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า คล้ายรูปไก่ชนก่อนจะค่อยๆจางหายไปในท้องฟ้าในเวลา 2-3 นาทีเท่านั้น นักท่องเที่ยวจากจังหวัดขอนแก่นรายหนึ่งกล่าวว่าได้เดินทางมากับครอบครัวเกือบ 10 คน เพื่อมากราบไหว้ไอ้ไข่ในช่วงวันหยุดยาว แต่ในช่วงมาถึงวันแรกช่วงเย็นของวันที่ 27 กรกฎาคม พบว่าบนถนนมีรถติดยาวเหยียด จนไม่สามารถขับรถเข้าไปที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ได้จึงตัดสินใจพาครอบครัวไปท่องเที่ยวตามชายทะเลในพื้นที่อำเภอขนอมสิชล โดยเฉพาะชายหาดเขาพลายดำ มีถนนเลียบหน้าผาและชายทะเลสวยงาม อลังการมาก และเข้าพักในรีสอร์ทในพื้นที่อำเภอสิชล1คืน คิดว่ารุ่งเช้าวันที่ 28 กรกฎาคม จะเดินทางเข้าวัดเจดีย์กราบไหว้ไอ้ไข่ แต่ตื่นสายเมื่อขับรถออกมาจากที่พัก ก็พบว่ารถยังติดยาวเหยียดไม่สามารถเลี้ยวเข้าทางไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่ได้ จึงขับรถมุ่งหน้าเข้ากราบนมัสการพระบรมธาตุเจดีย์วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร และเดินทางต่อไปกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ และเช่าหัวมโนวัดเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช กลับมาพักที่รีสอร์ทใกล้ๆวัดเจดีย์โดยในช่วงเช้าของวันที่ 29 กรกฎาคม ตนและคณะตื่นตั้งแต่เช้า และรีบเดินทางไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่ทันที ตนและคณะตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของวัดเจดีย์ที่มีการก่อสร้างเสนาสนะอย่างยิ่งใหญ่อลังการ และมีพื้นที่ของวัดกว้างขวางหลายร้อยไร่ คณะของตนเข้ากราบไหว้รูปเหมือนไอ้ไข่ที่ติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆภายในวัด พร้อมซื้อสิ่งของเซ่นไหว้บนบานมาถวายไอ้ไข่เป็นจำนวนมาก เกือบตลอดทั้งวัน คณะของตนวนเวียนอยู่บริเวณวัดเจดีย์จนกระทั่งตอนเย็นจึงกลับเข้าที่พัก เมื่อนอนหลับตนฝันว่าไอ้ไข่มาบอกว่าก่อนเดินทางกลับจังหวัดขอนแก่น ให้ตนเดินทางกลับไปที่วัดเจดีย์อีกครั้ง เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เก็บข้าวของเดินทางกลับมาที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่ ได้ซื้อประทัด 100,000 นัดไปให้เจ้าหน้าที่จุดก่อนเดินทางกลับ มาที่รถยนต์ที่จอดในลานวัดเพื่อกลับจังหวัดขอนแก่น และได้หันไปดูในจุดที่เจ้าหน้าที่จุดประทัดก็ต้องตกใจ แปลกใจที่เห็นควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นไปบนอากาศเป็นรูปไก่ชน เหมือนรูปปั้นไก่ชนตัวใหญ่ที่ติดตั้งไว้กลางวัด จึงถ่ายภาพเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก และโพสต์ในโลกโซเชียล จนภาพนี้ถูกส่งต่อไปในโลกออนไลน์ และมีคนโพสต์ข้อความระบุว่า ใครได้เห็นภาพนี้จะมีโชคลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างแน่นอน ทำให้มีการโพสต์และแชร์ภาพออกไปในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น นักท่องเที่ยวชาวขอนแก่นกล่าวย้ำ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ